เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับสมาชิกทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง T-EAGLE รุ่น IMAX 1-12x30 IR ED นะครับผม มาดูครับว่ามีอะไรกันบ้าง หนึ่งนะครับก็จะเป็นคู่มือเนาะ ตัวนี้จะเป็นคู่มือนะครับ คู่มือของกล้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วตัวนี้2นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าเช็ดเลนครับ ผ้าเช็ดเลนที่แถมให้ครับผม ผ้าเช็ดเลนที่แถมให้เนาะ แล้วก็จะมีประแจ L ครับ ประแจ L หรือหกเหลี่ยมนั่นเองนะครับ เอาไว้ขัน ขาจับรางตัวนี้นะครับ ไว้ขันขาจับรางตัวนี้ครับผม สามนะครับ จะเป็นฝากระดกหัวท้ายครับผม ฝากระดกหัวท้ายแถมให้หัวท้ายเลยนะครับผม สี่ก็คือ ขาจับรางครับผม ขาจับราง ห้าก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อลดแสงแบบรังผึ้งนะครับผม ตัวนี้จะพกพาสะดวกนะครับ เพราะว่ามันจะสั้นนะครับ เป็นรังผึ้งแบบนี้จะสั้น เวลาพกพาไปไหนจะสะดวกนะครับผม ไม่เหมือนท่อลดแสงแบบทั่วไปนะครับ ทั่วไปเขาจะเป็นแบบท่อยาวๆนะครับผม มันจะเกะกะนะครับผม มาดูในส่วนของตัวกล้องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม ตัวกล้องก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ กล้อง T-EAGLE นี่จะเป็นกล้องแท้นะครับ เป็นงานแท้ 100% นะครับผม ดูครับ รุ่นของเขาจะเขียนแบบ ED ครับตัวนี้ ท้องเขาก็จะประมาณนี้ครับผม ข้างหลังก็เขายิงเลเซอร์นะครับ ตัวนี้จะยิงเลเซอร์นะครับ ยิงเลเซอร์ เวลาขูดจะไม่หลุดนะครับผม มาดูรายละเอียดกันบ้างนะครับผม รายละเอียดกล้องตัวนี้ก็หน้าเลนจะเป็น ข้างในหน้าเลนกระจกนะครับ จะเป็น 30 มิลนะครับผม ส่วน diameter ข้างนอกจะเป็น 38 มิลนะครับ diameter ข้างนอกตัวนี้นะครับ จะเป็น 38 มิลนะครับ ส่วนท่อเป็นท่อ 30 มิลนะครับ ตัวนี้ส่วนท่อจะเป็นท่อ 30 มิลเนาะ มาดูการปรับกันบ้างนะครับ ตัวนี้การปรับจะเป็น ปรับนอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นปรับนอกครับผม ปรับนอกแบบ set zero ได้นะครับ หรือเซตศูนย์นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ เวลาปรับนะครับ ปรับก็ให้ดึงขึ้นนะครับ ดึงขึ้นแล้วก็ปรับ พอปรับเสร็จกดลงนะครับ กดลงปุ๊บ ถ้าใครอยาก set zero ก็ใช้ ไขควงแบนนะครับ ไขควงแบนขันออก ขันออกปุ๊บเราก็สามารถเซตได้เลยครับ เซตศูนย์ set zero ได้เลยครับ จะมี mark ให้ครับ ตรงนี้ครับผม ตัวนี้จะมีไฟ2สีนะครับ ไฟ2สีจะปรับได้5ระดับหรือ5 step นั่นเองนะครับผม ตัวนี้ซูมได้1ถึง12 เท่านะครับตัวนี้ซูมได้1ถึง12 เท่า เหมาะกับสายล่ามากเลยนะครับน้ำหนักพอดีมือนะครับเบานะครับไม่หนักมากนะครับ แล้วก็ความยาวก็ไม่เกะกะด้วยครับ มาดูความยาวกันบ้างนะครับ ความยาวจะอยู่ที่29 เซนติเมตรนะครับหรือ290 มิลนะครับผม ตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่580 กรัมนะครับ580 กรัม ส่วนข้างหลังตัวนี้จะสามารถปรับสายตาได้นะครับ คนสายตาสั้นสายตายาวนะครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมตัวนี้สามารถปรับให้ชัดจะปรับให้แจ๋วได้นะครับ จะปรับเข้ากับสายตาของทุกท่านเลยนะครับผมตัวนี้ครับผม มาดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับ ขออภัยนะครับ เส้นเล็งก็ นี่แหละครับ จุดขายของเขาครับเส้นเล็งเขาจะสวยมากเลยนะครับ ตัวนี้เส้นเล็งเขาสวยมากเลยนะครับตัวนี้เป็นเส้นเล็งฝังกระจกนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมตัวนี้ผมยืนยันได้เลยนะครับว่าติดลูกซองได้นะครับตัวนี้ครับผม สามารถติดกับลูกซองได้นะครับผม เพราะว่าเขาทนมากครับตัวนี้ ผลิตมาแบบรับแรงรีคอยสูงเลยครับดูครับเส้นเล็งเขาจะมีสเกลบอกนะครับ มีสเกล มีตัวเลขบอกนะครับ ตัวเลขบอกแบบว่าระยะตกไกลตกใกล้นะครับระยะซูมจะอยู่ที่ประมาณ150 เมตรนะครับระยะซูมจะอยู่ที่ประมาณ150 เมตรครับผม เรามาดูในไฟของเส้นเล็งกันบ้างนะครับตัวนี้จะมีไฟ2สีนะครับ มาดูไฟของเส้นเล็งกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไงครับผม นี่สีเขียวนะครับผม อันนี้จะเป็นสีเขียวครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ สีเขียวประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสี แดงครับผมนี่ปรับระดับได้นะครับปรับระดับความชัดได้ครับผม ระดับ นี่ครับผม จะชัดขึ้นมาแบบนี้ครับผม ครับผม กล้องมีรับประกันนะครับผม รับประกันตัวกล้อง1 เดือนเต็มๆนะครับถ้าเสียเปลี่ยนตัวใหม่ให้ทันทีนะครับสินค้ามีรับประกันนะครับสินค้านี้เป็นสินค้าแท้นะครับ แท้ 100% นะครับเป็นกล้อง T-EAGLE ของแท้ 100% นะครับผม ถ้าสนใจสินค้าชิ้นนี้นะครับ ให้แอดไลน์มาสอบถามได้นะครับ ID Line JUK PPP นะครับผม ย้ำนะครับ ID Line JUK PPP ครับผม ส่วนราคานะครับ ราคาผมจะ บอกไว้ข้างล่างคลิปนะครับผมจะบอกไว้ข้างล่างคลิปกับรายละเอียดกล้องนะครับ ผมจะบอกไว้เลยนะครับ กับลิงก์ไลน์ครับผม สนใจก็สอบถามกันมาได้นะครับผม ไม่ซื้อไม่ว่านะครับผมสอบถามกันมาได้ครับ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ